ใครมันจะไปคิดว่าแถวลำลูกกาจะมีร้านข้าวแกงที่มีทั้งหมึกยัดไส้แล้วก็กุ้งแม่น้ำทอดกระเทียม รสชาติอาหารโคตรพรีเมียมที่สำคัญคือราคาไม่แพง ร้านนี้ชื่อร้าน Share Loma แกงใต้นะครับ อยู่ตรงซอยบุญคุ้ม 7 ใกล้ๆกับวัดลาดสนุนเลย ราคาข้าวราดแกงที่นี่นะครับราด 2 อย่างจะอยู่ที่ 50 บาท ถ้าสั่งเป็นกับข้าวจะอยู่ที่ 40-50 นะ และแต่ละอย่างคือโคตรน่ากิน และที่เราว้าวเลยคือมีหมึกยัดไส้ทอดกระเทียมครับทอดกันแบบใหม่ๆ เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย ซึ่งไซส์ที่เราจัดมาจะอยู่ที่ตัวละ 40 บาทนะครับบอกเลยว่าไส้แน่นๆ ตอนกินนี่คือเต็มปากเต็มคำมาก แล้วรสชาติคือโคตรอร่อยเค็มหวานลงตัว
อร่อย
คุณฟางนี่คือถูกใจมาก แล้วไม่ได้เด็ดแค่หมึกนะ กุ้งแม่น้ำทอดกระเทียมก็สุดเหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูตัวกุ้งเว้ย และตอนแกะกุ้งออกมาคือรู้เลยว่าเขาใช้กุ้งสดมาก และรสชาติคืออย่างดี ที่เราจัดมาคือไซส์ตัวละ 40 บาท คือกินได้ยันหัวกุ้ง ไปต่อกับไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูเลยที่เราชอบ คือไก่เขาอ่ะมันจะมีความกรอบและซอสก็คือเข้มข้น กินกับเม็ดมะม่วงรวมๆนี่คือดี ไปต่อกับหมูหวานครับ คือหมูหวานที่เนี่ยมันจะไม่ได้มีความแบบหวานเลี่ยนมีความเค็มนวลๆเล็กน้อย ไปต่อกับผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ ถือว่ารสชาติโอเคเลยครับ เผ็ดเค็มลงตัว และตัวปลาดุกนี่คือทอดมากรอบเลย ไปต่อกับต้มจืดมะระยัดไส้นะครับ ถือว่าทำดีเลยครับ ไม่ขมและไส้ก็คือแน่นมาก ระหว่างที่เราสั่งข้าวเสร็จแล้วนะครับ สามารถมาตักพวกผักพริกน้ำปลาหรือว่าพวกน้ำพริกกะปิได้เลยนะ คือน้ำพริกกะปินี่ถูกใจคุณฟางมาก ไปเดี๋ยวพาไปดูของทอดที่นี่ครับ เราบอกเลยว่าปอเปี๊ยะนี่คือเด็ดมาก คือตัวไส้เขาผัดเองนะ ถ้าใครจะกินตอนร้อนๆก็เป่าก่อนแล้วกัน ไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ พวกจ้อปูลูกชิ้นไส้กรอกแดงที่นี่ก็มี เอาจริง ๆ จะกินเล่นหรือกินกับข้าวก็ได้นะ อร่อยเหมือนกันสำหรับเรานะ ถือว่าเป็นร้านข้าวแกงร้านหนึ่งที่รสชาติดี แล้วก็มีของให้เลือกกินเยอะมาก เจ้าของร้านนี่คือผัดเองกับมือ หากใครจะไปไม่ต้องกลัวไม่มีที่จอดรถนะ สามารถจอดรถที่หน้าร้านได้เลย ยังไงก็อย่าลืมไปลองกันนะครับ